ประมาณสิบเก้าตัวยังไม่ได้สักตัวครับ กะว่าจะส่งท้ายแพ็คนี้อยากได้โรนัลดินโญ่ตัวเดียวครับ หนึ่ง สองโอเค มา และ นับหนึ่ง สอง สามครับ แตกไหม
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีวันพุธก่อนเกมปิดอัปเดตหนึ่งวันครับทุกคน พรุ่งนี้แล้วนะครับที่เกมจะปิดอัปเดตปรับปรุงประจำสัปดาห์ แล้วก็แพ็คนี้แพ็คของ เอฟ ซี Barcelona ก็จะหายไปเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วที่เราจะมีโอกาสได้เปิดแพ็คนี้ ผมเปิดไปแล้วประมาณประมาณใช้ทองโปรนะประมาณ <laughs> ประมาณ สิบเก้าตัวเนาะ เหลืออ่าเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตัวประมาณสิบเก้าตัวยังไม่ได้สักตัวครับ คลิปนี้ผมมีงบอยู่ หนึ่งพัน ทองกะว่าจะส่งท้าย กะว่าจะส่งท้ายแพ็คนี้อยากได้โรนัลดินโญ่ตัวเดียวครับจริงๆแล้วอยากจะทำคลิปที่มันมีประโยชน์กับทุกคนมากกว่านี้นะครับแต่ว่า คือเวลาของผมมันมีน้อยก็เลยทำได้ประมาณแค่สร้างความบันเทิงให้กับทุกคนพอลุ้นพอสนุกไปด้วยกันเท่านั้นเองครับช่วงนี้นะ ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำคลิปที่มันมีประโยชน์กับทุกคนเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับอ่ะทองฟรีเพิ่มไปอีกก็ตอนนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทองเนาะ อ่ะ จะลองกดดูนะครับสองร้อย สองทีแล้วก็เก้าร้อย หนึ่งทีนะ แพ็คนี้อยากได้โรนัลดินโญ่ครับ ส่วนแพ็คบาเยิร์นมิวนิกจะอยู่กับเราไปอยู่กับเราไปจนถึงวันพฤหัสอ่ะไม่ใช่วันจันทร์หน้าเนาะวันจันทร์หน้านะครับโอเค แพ็คนี้ครับ เอฟ ซี Barcelona อยากได้โรนัลดินโญ่ตัวเดียวครับอ่ะ ช่วงนี้ gameplay ดีนะแต่ว่าเมื่อคืนผมเล่นอ่ะเน็ตผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆว่ะ <laughs> โอเค ไม่ค่อยมีเวลาได้ลองเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจ ก็ค่อยๆคลี่คลายลงไปละโอเค คลิปนี้ลุ้นสนุกไปด้วยกันครับมีทองอยู่ พันหนึ่งร้อย ทองมาจัดครับ ทุกคนเปิดกันไปได้กี่ตัวแล้วก็หมดกันไปกี่ทองครับเม้นบอกกันหน่อยนะ ส่วนแพ็คอื่นผมก็ไม่เปิดแล้วนะ เอฟ ซี บาเซบาเยิร์นมิวนิกอะไม่ล่าละได้โอลิเวอร์คานมาก็ลองใช้ดูก็ นะร้อยสี่ ผมรู้สึกมันไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่ <laughs> ใครรู้สึกรู้สึกเหมือนกันบ้างเม้นบอกกันหน่อยครับ อ่ะ อยากได้โรนัลดินโญ่ตัวเดียวครับตอนนี้ผมจะเปิดหนึ่งร้อยทองสักสองทีเนาะแล้วก็เปิดอะไรอ่ะ เปิดเก้าร้อยทองอีกหนึ่งทีนะครับ อ่ะ เผื่อฟุกเผื่อฟุกได้มา สักตัวหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ หนึ่ง สองโอเค มา และ นับหนึ่งสองสามครับ แตกไหม โอ้โห ผมใช้เน็ตมือถือนะทุกคน อาจจะหน่วงๆหน่อยครับ เมื่อคืนลองเล่นลงแรงดูก็ มัน เหมือนจะเน็ตผมจะหน่วงนิดนึงนะมีกระตุกเป็นบางจังหวะนะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยยังไม่ค่อยได้นี่สักเท่าไหร่ได้ลงแบบลงคลิปแรงสักเท่าไหร่ แต่ก็ว่าจะลงอยู่แหละภาคนี้ gameplay เนียนมาก ชอบมาก gameplay ภาคนี้ มา ดอกที่สองครับ ราฟินยา หนึ่ง สอง สาม สองแล้วก็สามครับ มา ทำอะไรไม่รู้อะ อ่ะเห็นเขาทำกัน <laughs> โอเคร้อยที่สองของคลิปนี้ครับ หนึ่งสอง สามไปครับ แล้วก็ โอ้โห ขาวจั๊ววะ มา รอบนี้เก้าร้อยเลยไหม เก้าร้อยเลยไหม โอ้โห การไฮไลท์ยังไม่มาเลย โอ้โหทุกคนเอาไงดีวะ ถ้าเก้าร้อยได้สิบตัวเนาะแต่ถ้ากดทีละร้อยได้ ตัวเดียวใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ได้ตัวเดียวได้เก้าตัวเนาะ เอาไงดีครับเนี่ยโอ้โห โรนัลโญ่อยู่ตรงนี้เนาะ อ่า ผมตัดสินใจกดทีละร้อยแล้วกัน ผมอยากลองอยากวัดดวงครับหนึ่ง สอง สาม จากวัดดวงครับ หนึ่ง สอง สามให้มันไปออกตัวข้างๆ หนึ่ง สอง รอครับ ไปเลยฮะ แล้วก็ โอ้โห เอ้ยพี่โคมาให้ผมสักตัวหนึ่งดิ มาให้ผมสักตัวหนึ่ง ขอตัวเดียว หมดสิทธิ์ที่จะกดเก้าร้อยแล้วนะ รอบนี้กดร้อยเดียวแบบไม่ทำอะไรเลย หนึ่ง สอง กดธรรมดาไป อ่ะ แตกไหม โอ้โห เงียบกริบ พี่โคใจร้ายเกินไปไหมผมหมดไปตั้งหลายทองแล้วนะเนี่ย รอบก่อนอะรอบก่อนเปิดเอ่อ อะไรอะรอบก่อนเปิดใช้ทองโปเนาะรอบนี้เป็นทองไม่ใช่ทองโปนะฮะ <laughs> ทองฟรีผสมทองซื้อนะ อย่าให้ผมต้องนั่นเลยทุกพี่โค นะ อย่าให้ผมต้อง หมดมากไปกว่านี้เลย ขอละ ขอร้อยเดียวขอแบบ โรนัลดิโญ่ตัวเดียวอะนะหนึ่งสอง สามแล้วก็หนึ่งสองสามไปครับ มา โอ้ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหเลเซอร์ก็ไม่มี มันมักจะออกประมาณสักห้าร้อยทองสุดท้าย ตามประสบการณ์ร้อยทองสุดท้ายสองร้อยทองสุดท้ายอะไรงี้ <laughs> ลองเอ่อเอาลงไว้ข้างล่างสุดไหมเนาะเอาลงไว้ข้างล่างสุดนะ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็กดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามา ไหนละ นี่ไง นี่นี่นี่ตัวนี้ โอเคครับ มา ร้อย จัดครับ หนึ่งสองสามครับ แตกแล้วโอ้ โอ้ย หมดนี้ก็พอแล้วนะหมดนี้ก็พอแล้ว ไม่เปิดแล้วนะพี่โค เอาตรงๆ ไม่เปิดแล้วนะ ไม่เปิดแล้วนะเอาตรงๆหนึ่ง สลับกันนะ สาม <laughs> สลับกันบ้าง อ่ะ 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 แล้วก็ นับหนึ่งนับสองนับสามนับ หนึ่งสองสามไปครับ แตก แม่ แตกยากแตกเย็นวะ แตกยากจังวะแพ็คนี้ ขึ้นกลับขึ้นไปข้างบนมา อ่ะเอา อ่ะมา หนึ่ง สอง สาม มาครับ เอา มา หนึ่งสองสาม แตก โอ้โห เฮ้ย แตกยากแตกเย็นเลย เอาไงดีทุกคน สามร้อยทองสุดท้ายครับ ภาวนาให้โรนัลโญ่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ แล้วก็โอ้โหมืด รอบนี้ไม่มีพลุด้วยลุ้นเลเซอร์ รอบนี้ไม่มีพลุลุ้นเลเซอร์แล้วโอ้โหจบ อ่ะ สองร้อยทองสุดท้ายทุกคน คุณคิดว่าผมจะมีโอกาสไหมผมจะมีโอกาสไหม <laughs> โอ้โห เฮ้ยใจร้ายเกินไปไหมอ่ะพี่โคหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่ะ หนึ่ง สอง สามอ่ะโอเคไปครับ แตกละรอบนี้ นับหนึ่งนับสองนับสามอัญเชิญโรนัลดิโญ่ครับ แล้วก็โอ้โห เฮ้ย เกินไป เกินไป โอ้ย ร้อยทองสุดท้ายทุกคนเฮ้ย ใจอ่อนเลย เหนื่อยใจเลย เดโก้ครับ อ่ะหนึ่ง โรนัลดิโญ่ครับ อ่ะสอง แล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ว่าผม ไม่ไม่คุ้นชื่อเลย <laughs> จูลี่ ลาฟิยะหนึ่ง สอง สามครับมา แค่นี้แหละ ร้อยทองสุดท้ายมันต้องมา จบจบไปครับ หนึ่งสองสาม แต่คราวนี้แหละ โอ้โห พี่โคใจร้ายจังเลย เฮ้ย เกินไปไหม เกินไปไหมแบบนี้ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ พอละโอ้นึกว่าวีเอล่านะนึกว่าวีเอล่าหน้าเหมือน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ Epic ตัวที่ต้องการนะครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ bye โอ้โหสามสิบตัวทุกคน สามสิบตัว